สรุปสารสำคัญถึงกลุ่มผู้ทำงานแห่งแสง เพื่อการยกระดับจิตวิญญาณจาก Ascension Lightworker คุณรู้สึกถึงพลังงานที่เปลี่ยนแปลงรอบตัวหรือเปล่า คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดรับประตูสู่การยกระดับจิตวิญญาณครั้งสำคัญ หากคำตอบคือใช่ ช่วงเวลานี้คือโอกาสพิเศษของพวกเรา เพราะประตูมิติพลังงานจักรวาล 44 พอท่านได้เปิดออกแล้ว เปรียบเสมือนช่องทางพิเศษที่เชื้อเชิญผู้ที่กำลังแสวงหาการเติบโต ให้ก้าวเข้าสู่คลื่นพลังงานแห่งความเป็นปรมาจารย์ นี่คือช่วงเวลาที่จะได้สัมผัสกับความรัก ความอุดมสมบูรณ์ และพรนานับประการอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อนำทางพวกเราเนี่ยไปสู่จิตสำนึกที่สูงส่งกว่าเดิม ในศาสตร์แห่งตัวเลข 44 เป็นสัญลักษณ์ของการทำงานกับจิตวิญญาณอย่างเข้มข้น เป็นการเผชิญหน้าและเยียวยาเงาในตนเอง เป็นการบูรณาการทุกส่วนของตัวตนให้เป็นหนึ่งเดียว เป็นการสร้างความสมดุลและความมั่นคงที่แท้จริงภายในตัวเรา และที่สำคัญ คือการวางรากฐานใหม่ เพื่อสร้างสรรค์ความฝันและชีวิตที่พวกเราทุกคนผู้ตื่นรู้เนี่ยปรารถนาให้เป็นจริง เหล่าปรมาจารย์ผู้รู้แจ้งและสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างขั้นสูง ตอนนี้กำลังส่งพลังมาสนับสนุนยังโลกอย่างเต็มที่ เชื้อเชิญให้ดวงวิญญาณที่กำลังตื่นรู้ทั้งหลาย เปิดรับการเชื่อมต่อนี้ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสำแดงผลอันยิ่งใหญ่ ในระดับบุคคลและส่วนรวมและระดับดาวเคราะห์โลก เป็นการเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากการทำงานภายในและการเดินทางผ่านกระบวนการยกระดับจิตที่ผ่านมา ตัวเลข 44 ยังตอกย้ำถึงพลัง ความแข็งแกร่งภายใน ความมีวินัยในตนเอง ความรู้แจ้งจากจิตวิญญาณ และการปรับสมดุลเพื่อความสำเร็จในการยกระดับจิตวิญญาณ ขอให้พวกเราผู้ตื่นรู้เนี่ยใช้พลังนี้ เป็นเครื่องเตือนใจให้ยืนหยัดอย่างเข้มแข็ง เมื่อเผชิญหน้ากับความท้าทาย ให้รักษาความเป็นตัวของตัวเอง และมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมาย แห่งการตื่นรู้อย่างแท้จริง พลังงานที่สูงส่งเหล่านี้ ต้องการการอนุญาต จากพวกเราเนี่ยผู้ตื่นรู้เสมอ เพื่อที่จะให้ ทำงานร่วมกับเราและผ่านเรา โปรดวางใจว่าพวกเราได้รับความรักและการคุ้มครองจากเบื้องบนเสมอ จักรวาล กำลังคลี่คลายความลับและความจริงอันลึกซึ้งเหล่านี้ การดำดิ่งสู่ภายในเป็นหนทาง ที่จะรับพลังงานใหม่นี้ ขณะที่พวกเรากำลังเปลี่ยนผ่านสู่มิติและคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น ในกระบวนการนี้ พวกเราอาจจะได้สัมผัสกับสภาวะสุญญตา The Void ซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในจิตสำนึกของเรา พวกเราเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนอยู่กึ่งกลางระหว่างโลกเก่าและโลกใหม่ รู้สึกเหมือนกำลังหลงทาง บางทีอาจจะรู้สึกเหมือนไม่ได้เชื่อมต่อหรืออาจจะกระสับกระส่าย นี่คือช่วงเวลาที่จิตใจ ต้องการความสงบ เพื่อประมวลผลพลังงานใหม่ ขอให้เราโอบรับช่วงเวลานี้เพราะมัน มักเป็นสัญญาณก่อนการเปลี่ยนแปลงและ การสำแดงผลครั้งใหญ่ เป็นการปรับสมดุลเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวต่อไป และสำหรับเรา เมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาว starseed พวกเราทั้งหลายเนี่ยและผู้เดินทางบนเส้นทางนี้ นี่คือช่วงเวลาของการทวงคืนพลังอำนาจ เป็นช่วงที่เราควรตั้งขอบเขตให้ชัดเจนปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความผูกพัน กรรมและสัญญาเก่าในอดีต พวกเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการชำระล้างและแปรเปลี่ยนพลังงานครั้งสุดท้าย เพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับการฟื้นฟูและจัดตำแหน่งพลังงานใหม่ ซึ่งจะกระตุ้นจักระหัวใจ เปิดใช้งานแม่แบบแห่งความรักและการเยียวยา และจะนำมาซึ่งความคิดสร้างสรรค์ความมั่งคั่งสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีรอบด้าน ช่วงเวลานี้จึงสำคัญอย่างมากที่จะต้องให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนฟื้นฟูรีเซ็ต และดูแลตัวเอง ด้วยความรัก ความใส่ใจในตัวเอง เพื่อให้กระบวนการนี้ ปรับสมดุล พวกเราเนี่ยให้เสร็จสมบูรณ์ การเปิดใช้งานประตูมิติ 44 ครั้งนี้ จะช่วยขยายศักยภาพความเป็นปรมาจารย์ในตัวเรา มันจะเพิ่มความเชื่อมั่น และนำพวกเราเนี่ย ไปสู่ความสำเร็จในการยกระดับจิตสำนึก และความสมบูรณ์แห่งตัวตนที่สูงส่ง ไปพร้อมกัน และยังเป็นการปลุกจิตสำนึก แห่งความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ เข้าใจในความยากลำบากของการเดินทางบนโลกใบนี้และแผ่ขยายแสงแห่งการเยียวยาออกไป เพื่อร่วมกันสร้างกระบวนทัศน์ใหม่ให้กับโลกไกอาของเราเนี่ยที่กำลังยกระดับ นะครับ และผมจะขอส่งท้ายด้วยคำนี้ การเดินทางสู่แสงสว่างที่แท้จริง มันไม่ใช่การหลีกหนีความมืดมิด แต่มันคือการโอบกอด และเรียนรู้ จากเงาในตัวเอง จนสามารถแปรเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังแห่งการตื่นรู้และการสร้างสรรค์ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังจนจบ หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากเลี้ยงกาแฟแอดมิน สามารถดูรายละเอียดแนวทางการสนับสนุน ที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ และผมก็มีหนังสือ e-book ของทางช่องให้เพื่อนๆได้โหลดไปอ่านฟรี แทนคำขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ
Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จากวัดเอ็ด แด่ Lightworkers